สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมีโปรโมชั่นการลดราคาของมือถือที่น่าสนใจนะครับ เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Samsung นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A สี่สิบสอง หรือว่า A สี่สิบสอง นะครับ รุ่นนี้รองรับ ห้าจี นะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ในเรื่องของสเปคที่ถือได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของราคาด้วย เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นการลดราคาทั้งหมดนะครับ ทั้งเครื่องแบบไม่ติดโปร แล้วก็เครื่องพร้อมโปร มาพร้อมกับของแถมมากมายนะครับ ใครที่อยากจะซื้อมือถือไปใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Samsung เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวราคาทั้งหมดไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเครื่องมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ยังไงแล้วเร็วๆนี้ผมจะนำมาแกะกล่องรีวิวให้ดู รวมไปถึงการใช้งานนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี รุ่นนี้ เปิดตัวครั้งแรกในเดือนนี้เลยนะครับ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเปิดตัวก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีวางจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ท่านสามารถไปหาซื้อกันได้ ในส่วนของสเปคนะครับ มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียดให้มา แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth นะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับ ให้ความคมชัดมาถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลเลย มั่นใจได้เลยว่าถ่ายรูปสวยอย่างแน่นอนนะครับ ชิปการประมวลผลสำหรับรุ่นนี้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดห้า หน่วยความจำให้แรมมา แปด กิกนะครับ Storage หรือว่า ROM ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วได้ สิบห้า วัตต์ นี่เป็นสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี รุ่นนี้ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ สยามโฟน ดอท คอม ด้วยนะครับ เมื่อเราดูในเรื่องของสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันเลยนะครับ เริ่มดูกันที่ราคาเครื่องแบบไม่ติดโปร มาพร้อมกับของแถมมากมายอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง โดยที่ร้านแรกนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีของแถมมาให้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power bank ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์กระเป๋ากันน้ำพร้อมช่องไว้เสียบสายชาร์จนะครับ รวมไปถึงลำโพงบลูทูธกันน้ำได้ นี่เป็นของแถมที่เขาจะมีมาให้ถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้ จัดส่งให้เราฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อได้ เขาจะมีให้เราเลือกเป็น สอง แบบ แบบแรกก็คือให้เลือกสี แล้วก็ให้เลือกว่าจะรับของแถมไหมนะครับ ราคารับของแถมกับไม่รับของแถมจะต่างกันอยู่ประมาณนึง ยังไงแล้วลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี ร้านนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนร้านที่ สอง มีการปรับลดราคาลงมาถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง รุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน มีให้เลือกกัน สาม สีนะครับ ใครอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นะครับ ไปดูกันที่ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยร้าน Samsung Official Store นะครับ ซื้อวันนี้มีของแถมให้เป็นนาฬิกานะครับ ก็คือเป็น Samsung Galaxy Fit สอง นะครับ สีดำอย่างที่ทุกท่านเห็นมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับราคาก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ แต่ว่าร้านนี้เขาจะพิเศษก็คือเราซื้อมีของแถมให้มูลค่าของแถมก็ถือว่าเยอะนะครับ ในส่วนของการชำระเงินเราก็เก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ใครอยากจะซื้อสำหรับร้านนี้จัดจำหน่ายโดย Samsung Official Store นะครับ มีนาฬิกาแถมให้เราด้วย บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากจะได้ของแถม แต่ว่าอยากจะซื้อราคาถูกเรามาดูร้านนี้กัน Samsung Galaxy A สี่สิบสอง รุ่น ห้า จี นะครับ ประกันศูนย์ไทยจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกกัน สาม สี เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดอยากจะซื้อเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ราคาก็ถือว่าลดราคาให้พอสมควร ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ดูกันต่อเลยที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ มีมาให้อัปเดตกันทั้ง สาม ค่ายมือถือเหมือนเดิม เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย ดี แท็ก Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี ถ้าเราซื้อมือถือกับ ดี แท็ก วันนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งสามารถลดหย่อนได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี นะครับ ของ ดี แท็ก รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกระงับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิลนะครับ มีให้เลือก สาม สี สำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันเก้า ร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีด ถัดมาตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับโปรนี้นะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ เมื่อใช้งานจนครบสัญญาเราถึงจะสามารถยกเลิกได้ นี่เป็นโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง จากทางด้านค่าย ดี แท็ก นะครับ เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถไปซื้อกันได้เลยที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สอง เป็นของค่าย เอ ไอ เอส นะครับ เป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal มีให้เลือกกัน สาม สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal ซื้อได้ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดอยากจะซื้อสำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ไปหาซื้อกันได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้สำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งพัน เมกนะครับ ส่วนค่าโทรให้เรามาโทรทั้งหมด สองร้อย นาที ถัดมาตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ แปดสิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งพัน เมกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ หนึ่งร้อย นาที โปรสุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดนะครับ เป็นเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้เรามาใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งพัน เมก ค่าโทรให้เรามา เจ็ดสิบ นาทีนะครับ ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ไม่อั้นไม่จำกัด นี่เป็นโปรใหม่ล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ทำได้ให้มากถึง หนึ่งพัน เมก หรือว่า หนึ่ง กิกะไบต์นะครับ ส่วนค่าโทรก็อาจจะลดลงไปบ้าง เพราะว่าเขาอาจจะเน้นให้เราเล่นเน็ตนะครับ ใครสนใจสำหรับค่าย True Move H ก็ไปติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคา ทั้งหมดเลยของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด สเปคแรงโดนใจนะครับ กล้องสวย ถ่ายรูปดี ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะนำเครื่องมาแกะกล่องรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ